กราบสวัสดีทุกท่านนะครับคือผมสามวันนี้ก็ จะมาเล่น Mad City ภาคที่ 4 จริงๆควรจะทำหลายภาคเนี่ยแต่นี่เป็นภาคที่ 4 เพิ่งภาคที่ 4 เอง โอเค คราวนี้ก็จะมา อัปเดตใหม่ครับ ซึ่งเอาจริงๆมันควรจะอัปเดตตั้งนานนะ ตั้งแต่ตอนสมัยนู่นน่ะภาคที่ 3 นู่นน่ะปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็อัปเดตวิลเลียมภาคอันใหม่ครับ ตอนนี้ผมเป็นวิลเลียมตัวเดียว คนเดียว ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่เริ่มตั้งแต่อยู่ในคุกถ้าผมไปเสียเวลาที่นั่นถ้าผมเจอฮีโร่แล้วผมตาย ผมเข้าไปในคุก แต่ตอนนี้ผมไม่ตาย เข้ามาในนี้แล้ว ก็เลยขออัดวิดีโอเลยก็กัน จะเห็นได้ว่าใน YouTube จะไม่มีอะไรเลย พิมพ์ไปแล้วก็เจอแบบ นี้ครับ มันกลายเป็นอัปเดตแป๊บหนึงแป๊บหนึง นี่ครับ มันกลายเป็นอัปเดตมีวิลเลียมเพิ่ม มันแค่อัปเดตวิลเลียมเพิ่ม อัปเดตวิลเลียมเพิ่มคือยังไงคือ มันเป็นการเป็นอัปเดตวิลเลียมเพิ่ม อ้าวเขาก็บอกเลยนี่2 วันที่แล้ว3 วันที่แล้ว ก็มีคนบอกก็ได้ ใช่ครับเขามีคนบอกแต่เขาพูดตอนวันที่เขาทำเลยเขาบอก coming soon แต่เขาพูดตอนนี้เลยแล้วกันครับ เอาทำเลยแล้วกัน โอเค จะมีฮีโร่
ถ้าคุณรู้สึกเคว้งคว้างในชีวิต ไม่รู้จะหาคำตอบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรจากที่ไหน มี
อันนี้ก็แค่เปิดรอพออัดวิดีโอเสร็จค่อยดูครับ ไม่ต้องพูดก็ได้ โอเค มันมีฮีโร่ตัวใหม่กับวิลเลียมตัวใหม่ครับ วิลเลียมตัวใหม่เห็นไหมมันจะมี3ตัว ไอ้2ตัวนี้คือวิลเลียมตัวเก่าที่เรา
เป้าประสงค์ของชีวิตคืออะไร ลองมาศึกษาหลักสูตรฉบับสั้นคุณ
พอเถอะ โอเค มันจะมีอันนี้ครับ ชื่อว่าอะไร Become ลู เซนเซนินจากับเซนเซก็เหมือนกับนินจาเลยแหละครับ นี่ครับ ภาพนี้ครับ เขาคือคนนี้ ก็นินจาถือตรงมีดอยู่แล้ว แล้วก็มีนักธนู โรบินฮูดใช่ไหม หรือไม่ใช่ แต่การแต่งตัวแต่รู้สึกว่ามันจะโรบินฮูดนะ โอเค พลังโจมตีก็คือ พลังก็คือ นะครับ ซึ่งพลังก็คือมันจะคล้ายๆกับ อัปเดตวิลเลียมตัวนี้ก่อน เหมือนตัวนั้น เพราะว่าเวลาวิ่งแล้ววิ่งเดินมันก็ปกติใช่ไหมแต่ถ้ากด shift ไปด้วย มันจะวิ่งเร็วแล้วก็หายตัวยังเรียกว่าหายตัวหรอกมันยังมีเห็นอยู่นิดนึง คืออันนั้นคือ วิลเลียมตัวนั้นอะ คือมันเห็นจริงนะ มันเห็นแสงสีม่วงที่ทำให้รู้ว่ามันคือวิลเลียม เอ้ยมันคือตัวนั้นมันคือวิลเลียม แต่อันนี้ก็ไม่เห็นมีแสงสีม่วงนะแต่มันจะมีรอยดำๆเห็นไหมมันจะมีรอยดำๆอยู่เห็นไหมเห็นชัดเลย โอเค แล้วก็ อีกอันหนึ่ง มันจะมี นี่ ดาวกระจาย ซึ่งตอนที่เราหยิบตอนแรกเนี่ยมันจะมีรอยสีดำขึ้นมา แล้วก็ อันนี้คือปา3ครั้งแล้วก็จะหยุดแล้วก็ จะปาใหม่ คือปืนนี้มันก็ดีนะผมรู้สึกมันดูสวยดูช่วยดีแต่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมไม่ค่อยใช้ปืนครับ ผมใช้มีดปาฟัน3ครั้งตาย โอเค เดี๋ยวเราขอไปฆ่าคนก่อนครับ ขอไปทำร้ายคนก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นนินจาเหรอเนี่ย นินจาโตริฮัน และอันนี้ก็ผมลืมบอกเลยครับ มันมีรถคนใหม่ครับ แต่ผมแค่จะมาบอกว่า แต่ผมแค่จะทำแค่ ฮีโร่อย่างเดียว จบ โอเค มีครับ มันจะมี ฮีโร่ลาส ฮีโร่ อาเชอร์เป็นฮีโร่ตัวใหม่ครับ อันนี้คือฮีโร่อาเชอร์ครับ น่าจะได้มาจากโรบินฮูดนะ แปลไม่ออก ขออภัยนะ
Raiko.
ริโค
ฟังยังไงก็ฟังบ่ออกครับ ขอโทษนะครับที่ผมอ่านไม่ออกครับ ผมเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ ลองสิ
Iriku.
ไวริโค
ใคร ไม่รู้จักครับ ถ้าใครรู้จักพิมพ์ได้ครับในข้างล่าง โอเค